พี่น้องบักฮุงโงยแล้ว บักฮุงต้นเคยอันนั้นทายให้เบิ่งนะพี่น้อง โงยคักโงยแน่ละ เฮ็ดจังไดบาดนี้ เฮ็ดจังไดก็เก็บเอาตัวติ ฮะเก็บเอาบาดนี้มันโงยละเห็นบ่พุ่นน่ะ โงยแล้วนอนอากลากละ เก็บหน่วยบักฮุงกันพี่น้อง สวัสดียามเช้านะคะคู่เดียวมาสิพ่อเนี่ยมันสามคู่พอดีเนี่ย เอ้ยเสียดายเด้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ตัวไหนงามๆ โอ้ อันนี้ก็สอง แกะออกซะ2 4 5 6โอ้ย7 8 9 10 11เอาแต่หน่วยใหญ่ๆก่อนบอกพี่น้อง 11ว้าว ซ้ำนี่ก่อนเนาะปล่อยไปก่อน มันโงยมันก็ยังกินได้ต่อไปอยู่ดอกพี่น้อง นั่น มันสิกินได้อีกต่อไปอยู่มันค้ำไปอยู่เด้ เอาออกหลายก็บ่ได้เด้ มันจะน้อยน้อยๆเนาะ จังไดเนาะบัดนี้เนาะไปขายใส่เนาะบัดนี้เนาะนั่นไปไป หุ่งงอยหุ่งงอย จักบ่หุ่งงอยนะ ปล่อยไว้รอบสอง <laughs> ว้ายยิ่งรกไปนาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะมันสิจ่อไปนาอยู่ มันสิจ่อไปเรื่อยๆอยู่ เอาซ้ำนี่ก่อน พี่น้องบ่มาเอาก็สิไปวางขายหน่วยละ5 บาท <laughs> หน่วยละ5 บาท5 บาทพี่น้องใครอยากเอามาเอาเด้อ ให้ซื้อๆก็ได้ถ้าใครอยากเอาก็มาเอา มีผู้ใดมาเอา เพียก็เต็มมันวะเพียเต็ม เพียเต็มใบมัน หน่วยนี่ก็บ่งาม ปล่อยไปก่อนบ่งามก็สร้าง นั่น บ่งาม หน่วยไม่งาม แต่มันหน่วยใหญ่ ไคแน่แล้วล่ะ มันเบาแล้วบัดนี้ พุ้นน่ะ จักโลบัดนี้วะ ฮะ สั่งเบิ่งเนาะ ทางพี้ก็หลายเด้อพี่น้อง พาไปเบิ่งข้างทางนั้น น่ะ ว่าพี่น้อง หลายบ่ ต้นบักขามค้ำไว้อยู่ เด้ ต้นบักขาม บักขามกับบักขามกระรอกมาแหนกินเบิดละ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาบักฮุ่งโงย บักฮุ่งโงยพี่น้อง ต้นนี้ได้กินหลายปีแล้วเด้นี่นะ ต้นใหญ่อายุยืนเด้พุ้นน่ะ เออ เด้ โงยแล้วเด้ มันบ่อยู่เลิกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต้นมันใหญ่แล้วมันดัน มันดันข้างเทิงนะ ดันบ้านนะนะ เลยโงยไป มันเอียงออก เอียงออกหลายโงยเลยฮะ จบคลิปไว้แค่นี้ละจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ